สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมาเล่นเกมตัว PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดกับตัว iPad mini 7 รุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล iPad mini ผมตัวนี้ใช้ตัว CPU A17 Pro นะครับ ซึ่งพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อนะผมเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยเนาะบางคนสงสัยว่าซื้อมาจากไหนผมพี่ก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อของตระกูล iPad หรือว่าแท็บเล็ตราคา rate เริ่มต้น 3,000 4,000เดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวแท็บเล็ต Android แล้วก็แท็บเล็ตของ iPad นะครับหรือว่าของ Apple นะครับหรือว่ามือถือที่ใช้ Hotspot ได้อย่างดี พวกตัว Infinix Tecno หรือว่า POCO หรือว่าตัวที่เป็น Xiaomi หรือว่าตัวที่เป็นต่างๆผมที่พีแนะนำใต้คลิปให้ผมกับโปรโมชั่นต่างๆเนาะวันนี้พีจะเล่นเกมตัว iPad mini กับเกมตัว PUBG Mobile นะครับ มาดูว่าในการปรับสูงสุดของกราฟิกเป็นอย่างผมหน้าจอ 8.3 นิ้วสับพีนะมุมมองดูว่าตัว iPad mini เนี่ย เป็นแท็บเล็ตที่เล่นเกมสับพีการจับถือว่าดีมาก น้ำหนักไม่ถึง 300 กรัมครับผมตัวนี้ ในการจับเล่นเกมสับพีรู้สึกว่ามัน feeling ดีมากครับ อัตราส่วนของหน้าจอก็ถือว่าฟังก์ชันของการ support ตัวเกมถือว่าดีมากครับ ยิ่งให้ตัวชิป A17 Pro มาตัวนี้แรงจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้ในตัว iPhone 15 Pro Max มาเกือบ 1 ปีนะ CPU ตัวนี้บอกเลยว่าลื่นไหลครับ มาดูผมกราฟิกผมพีจะขอปรับตัวกราฟิกนะครับผมให้เป็นสูงสุดเลยนะครับลำโพงเสียงดีมากลำโพงคู่ผมบริเวณด้านข้าง 2 ตัวนะครับครับ ปรับเป็นลื่นไหลเปิดเป็นตัว frame rate สูงสุดได้ สมดุลก็สูงสุดได้ผมตัวนี้ แล้วก็ HD ปรับเป็น Ultra ผมแล้วก็ HDR HD ปรับเป็น Ultra แล้วก็ตัวนี้ผม Ultra HDR ครับ สูงสุดก็คือ Ultra HDR ปรับเป็น Ultra ผมครั้งนี้พี่ขอกดใช้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็ความไวผมพี่จะขอเปิด gyro ประมาณระดับกลางนะครับ นี่ เพื่อนๆสามารถไปปรับเป็นค่า default เองได้ผม gyro เนาะมาดูว่าเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้นะครับผมขอเข้าเกมเลยนะครับ หน้าจอสวยครับผมตัวนี้แล้วก็หน้าจอสบายตาครับ ความลื่นไหลบอกเลยว่า iPad mini ตัวนี้แตกต่างกับตัว iPad mini 6สับพีนะ แต่body รูปทรงก็คล้ายๆเดิมครับ แต่ความเร็วรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นกว่าเดิมมากครับผมอันนี้ครับผม gyro เห็นไหมว่า gyro ครับของ iPad ยังเป็น the best นั่นแหละ ที่ gyro ดีนะครับผม ถ้าพีเล่นเกมนะ ถ้าเป็นอีกตัวหนึงคือคุ้มคือ Xiaomi Pad 6 ครับ แล้วก็ Honor Pad 9 อย่างเงี้ย CPU แรงครับ หรือว่าตัว Xiaomi Pad 6s Pro อย่างเงี้ย นี่ครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูครับผมว่ามันลื่นไหลนะครับผมบางทีอาจเล่นไม่เก่งเนาะ ลำโพง โอ้ ลำโพงเสียงดีอะ เอาตรงว่าลำโพงเสียงดีครับ แล้วความ smooth iPad บอกเลยว่าเชื่อถือได้ครับผมตัวนี้ แบตครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 28% นะครับ มาดูว่าหลังจากเราเล่นไปประมาณ 10 นาที แบตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
Let's go.
ดูครับผม ดูความ smooth ภาพโคตรสวยอ่ะ เพื่อนเราคอมเมนต์ดูนะว่าภาพสวยไหม เอาตรงว่าภาพสวยมากครับ ชอบสีสันของภาพมากเลยอ่ะ มันมีความ smooth ครับผมในการกดในการ touch ของตัวนี้มากครับ โคตร smooth อ่ะ ชอบ อันนี้แบบ feeling เพราะว่าพี่เล่นเกมตัว ROV Genshin Impact มาหรือว่าตัว Free Fire สบายหายห่วงครับ PUBG ปรับได้เป็นสูงสุดสุดยอดมาก Ultra HD ครับผมตัวนี้ หาได้ยากมากกับแท็บเล็ตที่ปรับได้ขนาดนี้นะครับ ดูกราฟิกครับ พี่รู้สึกว่า gyro อ่ะของ iPad อ่ะมันดีอยู่แล้วแหละ ลำโพงเสียงดีแล้วก็มีความ smooth มากเลยหน้าจอ ไม่อวยครับ พูดตรงๆเลยว่า ซื้อเองรีวิวเองครับผม ดีก็บอกว่าดีครับ เพื่อ iPad mini ตัวนี้อ่ะสำหรับพี่นะ ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วดีมาก ดูครับ ดูกราฟิกครับ ให้ดูกราฟิกเลย โคตรสวย จริงๆ iPad mini 6 ก็เล่นดีนะ แล้วก็ iPad Gen 9 ก็ยังเล่นดีนะผมสำหรับพีในปี 2024 อ่ะ ตอนนี้ผมเราฟาร์มก่อน พี่ผมทดสอบนะ พี่อะไรไม่เก่งนะครับผม ทดสอบเครื่องให้ดูแล้วครับว่าเป็นแบบนี้เนาะประมาณ อันนี้คือ gyro ครับ เห็นไหมว่า gyro ผมของตัว iPad อ่ะ มินิเนี่ยมันใช้ gyro ง่ายเพราะว่าน้ำหนักมันเบาแล้วมันก็พกพาง่ายผมแท็บเล็ตตัวนี้อ่ะ Apple ทำตัวนี้ในปีนี้สำหรับพีก็ถือว่าโอเคครับผม ครับผม ดูครับผมต้นไม้ใบหญ้าคือกราฟิกอย่างสวยอ่ะ กราฟิกสวยงามมาก สีสันของหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับบอกเลย เหมือนมีเสียงครับลำโพงเนี่ย ดีมากครับรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนอ่ะ คือแบบ มันจับเสียงดีมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในวงอยู่นะครับ แบตครับตอนนี้อยู่ที่ 25% ก็ถือว่าอึดครับอันนี้เกมนี้สบายหายห่วงครับ ถ้าปรับสูงสุดแล้วลดประมาณนี้อ่ะถือว่าอึดครับ แต่ถ้าใครเล่นยาวปรับ default กลางๆก็ได้ครับผมตัวนี้ ดูครับหน้าจอสวยงามมากเลยนะ กราฟิกโคตรดีอ่ะ บอกเลยว่าสบายหายห่วงผมในส่วนกราฟิก แล้วเสียงของตัวลำโพงอ่ะ เสียงดีมากครับ เสียงดีจริง เดี๋ยวผมดูว่าเป็นไงบ้าง โห คือแบบทัชดีมากครับบอกเลย พี่เอา นี่เรามีจักรยานแล้วผม เราก็ปั่นจักรยานแล้วผม โอ้ครับเฮ้ย มี สำหรับพี่นะตัว iPad mini 7 ทัชดีมากครับ แล้วก็เล่นเกมตัว PUBG Mobile ได้อย่างสบายหายห่วงครับ สีสันของหน้าจอบอกเลยว่าโคตรสวยครับ แล้วก็skin tone ของภาพถือว่าดีมาก ลำโพงถือว่าแจ่มจริงผม พี่จะขอจบคลิปครับผมในการเล่นเกมตัว PUBG Mobile แบตก็ถือว่าอึดครับแบตสำหรับพี่นะปรับเรื่องสุดร้อนบนรถขนาดนี้ถือว่าดีผ่านครับ แล้วก็ความ smooth ของ gyro ก็ถือว่าโอเคมากครับผมสำหรับวันนี้เนาะพี่เพขอจบคลิปในการรีวิวว่าผมเล่นเกมตัว PUBG เท่านี้เดี๋ยวผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับมาดูเดี๋ยวพี่ผมขอทำการแบบ นะครับสวัสดีขอบคุณครับ